สวัสดีฮะ อยู่กับรายการออนไลน์ SDGO นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในศึกระหว่าง เอ็น หนึ่ง Sparrow กับบาแซมนะฮะ โดยคู่ต่อสู้มี poopanu กับ plubzarock นะฮะ เป็นตัวต่อสู้นะฮะ ตอนนี้ก็พยายามทิ้งระยะห่างกันอยู่นะฮะ อ้าว plubzarock เข้าไปแล้วนะฮะ ฟันไม่โดน โอ้โห เอ็ด เอ็ดครับไทยครับ โอ้โห เลือดนี่ ไปเลยฮะ ในขณะที่ poopanu เก็บไปได้นะฮะ เลือดนี้ก็แทบไม่ลดเลย ยิงไม่โดนนะฮะ plubzarock เข้าไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะฮะ เอาเอสเปโร่ไทยนะฮะ เลือดนี่ก็ไปกันแบบ อือ อ้าวฝั่ง plubzarock นะฮะ ได้ทำการใช้เทมล่องหนไปนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เปิดฉากยิง เอสเปโร่เข้าไปแล้วฮะ เอสเปโร่ดับอนาถครับ ขณะนี้สกอร์สูสีเท่ากันนะฮะ เข้าไปบวกแล้วเอสเปโร่โอ้โห เลือดของ plubzarock นี่แหม อ้าว poopanu อยู่นิ่งๆฮะ เป็นไรฮะ
ไปค้าง
ค้างนะฮะ
อุ้ยทำไมค้างมันเล่นเอาซะโอ้โหอ่วมเลยวะ
เลือดนี่ก็เมื่อกี้รู้สึกว่าทางฝั่งของ plubzarock ได้ทำการ critical ไปนะฮะ แล้วฟันทำไมเนี้ย ให้เหมือนเดิม อ่ะ poopanu จะเก็บได้หรือไม่ plubzarock จะเก็บได้หรือไม่ อุ้ยเลือดนี่ plubzarock นี่รู้สึกว่าน้อยสุดนะฮะ เหลือปิมปิมแล้ว โดน อาวุธท่าสองของเอสเปโร่อีกทีก็ดับ อ่ะดับไปแล้วนะฮะ สกอร์poopanu อยู่ที่สามต่อหนึ่งนะฮะ poopanu ได้เข้าไปนะฮะ อุ้ยไถ อุ้ย poopanu
ไม่ได้เล่นนาน เอฟ อาร์ เอ ไม่เป็นอะ
เอฟ อาร์ เอ ไม่เป็นนะฮะ ไม่ได้เล่นนาน plubzarock เก็บไปได้สองศพ poopanu เก็บไปได้สามศพ poopanu ได้เข้าไปบวกกับ plubzarock นะฮะ ใช้อาวุธท่าสอง โอ้โหย poopanu เก็บไปได้อีกหนึ่งศพ plubzarock ก็ฟันไม่โดนนะฮะ ก็ทิ้งระยะห่างแล้ว plubzarock ก็ได้เข้าไป เอสเปโร่ทำไง ไถครับ โอ้โหเลือดนี่ครึ่งหลอดกันเลย plubzarock ฟันโดนแต่เลือดนี่แหม ใช้ให้อีกแล้วนะฮะ โอ้โห โดน เอช พี ดาว อุ้ยอุ้ยโดนไทยนะ poopanu เก็บไปได้อีกหนึ่งศพ
ตาลาแลนเอสไงเก็บห้าฮิตได้ห้าฮิตเลย
ทำได้ดีมากเลยครับ
อุ้ย